แก้วกาแฟของ CIVAGO ขนาด สิบ ออนซ์นะทุกคนน่ารักมากๆ ดูดิ ไซส์เล็กขนาดพกพามากเลยทุกคน ดีไซน์ของเขานะน่ารักมากๆเลยทุกคน นี่ และเขายังมีฐานซิลิโคนกันลื่นด้วยนะทุกคน วางที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวล้มเลย นี่ และตรงฝาของเขานะ กันรั่วซึมได้ดีมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะทุกคน นี่ ด้านในของเขานะจะเป็นเคลือบเซรามิกนะทุกคน คือแบบทำความสะอาดง่ายมาก ไม่ทิ้งคราบเลย และแก้วใบนี้นะไม่ใช่แค่เล็กกระทัดรัดอย่างเดียว เขายังเก็บความร้อนได้ตั้ง สิบสอง ชั่วโมง ความเย็นยาวๆเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทุกคน แก้วใบนี้นะทุกคน พกไปไหนก็ไม่อายเลยทุกคน เพราะว่าเขามีสไตล์ ไม่ว่าจะเก็บความร้อนความเย็นก็ใช้ได้ดีเลยทุกคน ใครที่สนใจแก้วที่น่ารักพกพาง่ายสะดวกสบายนะ พกพาไปไหนก็น่ารักสุดๆไปเลยทุกคน เขามีหลายสีให้เลือกนะ สามารถไปจิ้มในตะกร้าของเราได้เลย น่ารักสุดๆ แก้ว CIVAGO ใบนี้